สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นัทก็มายืนอยู่ตรงดงรถอัลติสนะคะ นี่รถอัลติสของเราสต็อกแน่นๆเยอะมากนะคะนัทจะมารีวิวรถอัลติสเข้าใหม่ให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะ แต่ว่าจะเป็นคันไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันที่นัทจะมารีวิวให้ชมนะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ รอปรับสภาพนะคะ นี่ให้ชมป้ายเลยนะคะ ป้ายติดหน้ารถนะคะ นี่ รถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถกันต่อเลยค่ะสำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้ว กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมสองเส้นนะคะ งามๆกันเลย โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ โคมแท้เดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กสองสีนะคะ ปัดเงางามๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ นี่ยางปีใหม่ๆ พร้อมใช้งานได้อีกยาวไกลนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ อาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ เรายังไม่ได้ทำการอาบน้ำปะแป้งให้น้องเลยนะ แต่ว่าสภาพช่วงล่างสภาพเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เอกลักษณ์ของตัว Toyota Altis นะคะ เขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมผ่ากลางแบบนี้นะคะ งามๆกันเลย กระจกแท้ Toyota ทุกบานนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้ ลูกค้ารับรถไปนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ คันนี้คือแค่เราอาบน้ำปะแป้ง ทำสปาให้ก็สวยงามพร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆนะ ไม่มีการตัดต่อของตัวรถนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมๆนะคะ นี่งามๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ ก็จะเป็นแบบ โครเมียมเนาะ นี่โครเมียม เส้นโครเมียม แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นเส้นโครเมียมงามๆแบบนี้เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไล่ฝ้ามาให้พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ครบเครื่องครบคันกันเลยนะคะ ครบจบในคันเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันต่อนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ งามๆกันเลย เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้จะได้เป็นในส่วนของปุ่ม Engine Start ด้วยนะคะ นี่เป็นกุญแจ keyless นะคะ งามๆกันเลยนะ ครบเครื่องเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบนี้นะ ปรับหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แอร์ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีช่องวางแก้วให้สองใบด้วยนะคะ ตรงคอนโซลนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวหรูหรามากขึ้นนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจงามๆกันเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกของเบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะ คันนี้รถยังไม่ได้กะอ่ายังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ รถสภาพเดิมๆตอนเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวถ้าเราได้อาบน้ำปะแป้งนะคะรถรับรองว่าวิ้งวิ้งแน่นอนนะคะคันนี้ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ นี่ หัวน็อตซอกประตูสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะคันนี้ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะทำให้ดูรถสว่างภายในตัวรถดูสว่างขึ้นกว้างขวางขึ้นนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งใบนะคะ มีที่เสียบชาร์จแบตให้นะคะคันนี้ ครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังนะคะกว้างขวางนะคะ บรรจุกระเป๋าเดินทางได้ สามสี่ ใบเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีคราบฝุ่นเศษหินบ้างนะคะ เพราะว่ารถนะคะยังไม่มีการปรับสภาพนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของล้ออะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะถุงอุปกรณ์แม่แรงมีให้ครบนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ให้ดูหัวน็อตด้านหลังนะคะ หัวน็อตก็สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขัดรอยเกาไม่มีรอยถลอกนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบยางสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ นี่ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ รับรองลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ถ้าได้มาซื้อรถกับที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์งามๆแบบนี้เลยนะ นี่คือสภาพที่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะคะ อาจจะมีเศษฝุ่นเศษฝุ่นเศษผงบ้างนะคะ เดี๋ยวถ้าเราได้อาบน้ำปะแป้งนะคะ รับรองว่าเป็นน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ให้ดูซอกหัวน็อตด้านในนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ นี่สภาพงามๆกันเลยทีเดียวนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ งามๆกันเลย ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ หรือเข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดดิ่งให้ครับบ๊ายบาย